ความสำเร็จของผมเนี่ยเกิดจากความมุ่งมั่นนะครับในการที่จะหาความรู้หาประสบการณ์นะครับหาข้อมูลต่างๆในที่เกี่ยวกับธุรกิจของเรา สมัยก่อนการจะหาลูกค้ารายหนึ่งนะครับบางครั้งก็ไม่แน่ว่าเราจะได้ลูกค้าที่เราต้องการลูกค้าที่ดีไหม เพราะว่าธุรกิจของ อี พี จี เนี่ยกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นธุรกิจการค้าระหว่างประเทศในทุกทวีป ถ้าเราสามารถที่จะได้คู่ค้าทางด้าน Import Export ที่ reliable นะครับ SCB Trade Club ก็เป็นแพลตฟอร์มที่ช่วยในการหาลูกค้าหาทั้งซัพพลายเออร์ก็ทำให้เราทำงานง่ายขึ้น ลูกค้าในบางกลุ่มที่เรา เอ่อไม่คิดว่าจะมีหรือบางประเทศ มันก็เริ่มโผล่ขึ้นมา เราสามารถที่จะ sourcing หาซัพพลายเออร์ในด้านวัตถุดิบ ในด้าน part อุปกรณ์ต่างๆ เครื่องจักรต่างๆ ได้กว้างขวางขึ้น เมื่อโลกคือตลาดของเรา เราก็หวังว่าจะได้กลุ่มคู่ค้าที่ไว้วางใจกัน SCB Trade Club ถ้ามีการพัฒนาให้มีผู้ใช้มากขึ้นเนี่ย Export ของเราก็จะมีความคล่องตัวแล้วก็มีผลประโยชน์มากขึ้น